นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยระบุถึงกรณีที่ถูกบริษัทขายสินค้าให้กับโครงการชุมชนพอเพียงฟ้องร้องตนโดยยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวไม่ได้ทำให้ตนเสียกำลังใจในการทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลและบุคคลที่กำลังฉ้อราษฎร์บังหลวงจากโครงการชุมชนพอเพียงแต่อย่างใดเพราะเห็นว่าเป็นการทำหน้าที่ในฐานะของพรรคฝ่ายค้าน ทั้งนี้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าบุคคลที่จะฟ้องร้องตนนั้นควรจะเป็นนักการเมืองระดับชาติมากกว่าบริษัทขายสินค้าให้กับโครงการดังกล่าว
การเป็นการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านนั้นก็ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ การดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่งได้ตรวจสอบมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วได้แถลงข่าวหรือออกมาพูดให้สัมภาษณ์เนี่ย ได้มีการตรวจสอบอย่างชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าการนำหลักฐานใดก็แล้วแต่ที่ออกมาพูดนั้นคงจะไม่ได้เป็นการไปพูดเพื่อกล่าวหาใครหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยการออกมามันชัดเจนแล้วครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นต้องการให้บุคคลเนี่ยที่กำลังหากินกับการฉ้อราษฎร์บังหลวงจากโครงการนี้เนี่ยให้ยุติการกระทำเสียนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยตัวผมเองนะครับและหลายคนเนี่ยขอตั้งข้อสังเกตครับว่า คนที่น่าจะออกมาฟ้องร้องพวกเราเนี่ย น่าจะเป็นนักการเมืองระดับชาติมากกว่าจะเป็นบริษัทนะครับ แต่กับผมเข้าใจดีว่า เอกสิทธิ์คุ้มครองที่มีเวลาที่พวกเรานั้นอภิปรายหรือว่าพูดในสภาเนี่ย ทำให้ผู้ที่อยากจะฟ้องร้องซึ่งอาจจะเป็นนักการเมืองระดับชาติหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ตามเอกสิทธิ์ซึ่งครบคุ้มครองพวกเรานะครับ ซึ่ง การฟ้องร้อง ในครั้งนี้นะครับจากบริษัทเนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคงจะไม่ใช่นักการเมืองคนไหนเนี่ย จะไปสามารถสั่งการหรือมอบหมายให้บริษัท ที่มาฟ้องพวกเราเนี่ยนะครับมาฟ้องร้องกับผมแทนตัวเองได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดไปทำเช่นนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างบริษัทกับกลุ่มผลประโยชน์เนี่ยนะครับที่ร่วมกันในการทำทุจริตครั้งนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นดังนั้นกระผมยังอยากฝากไปทางบริษัทนะครับว่าผมกำลังทำหน้าที่ในฐานะสสฝ่ายค้านให้คุ้มกับเงินเดือนที่ได้จากภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนะครับหากว่าท่านเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในการทุจริตใดๆเนี่ยก็ไม่ควรคิดว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นศัตรูกับท่านนะครับเพราะหน้าที่ของฝ่ายค้านก็คือการตรวจสอบการทุจริต มิใช่ไปขัดขวางการประกอบสัมมาอาชีพของบริษัทแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ท่านก็ควรจะไปฟ้องคนที่ทุจริตหรือหากินกับโครงการที่นำชื่อเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาทำจนทำให้มีผู้เสียหายมากกว่าที่จะมาฟ้องคนที่ทำหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนครับเพราะจากที่ปรากฏขึ้นเนี่ยผู้ที่สั่งระงับโครงการหรือว่าชะลอโครงการชะลอการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยซึ่งก็อาจจะไปทำให้ท่านเสียผลประโยชน์เนี่ยนะครับคือคนในรัฐบาลนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในสพช.
ซึ่งตัวของกระผมเองเนี่ยหรือว่าคณะทำงานการตรวจสอบไม่ได้มีสิทธิ์ไประงับโครงการแต่อย่างใดเราออกมาตรวจสอบมีการทุจริตมีการชะลอและหรือยุติโครงการเนี่ยเหล่านี้เป็นความเดือดร้อนที่เกิดจากการควบคุมกำกับดูแลนโยบายจากรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ผมกราบยืนยันครับว่าผมจะไม่ ท้อถอยนะครับจะเดินหน้าต่อไป แล้วก็ อยากกราบเรียนนะครับว่าในกรณีที่มีบริษัทซึ่งอาจจะนะครับตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีข่ายเนี่ย เข้าข่ายเข้าไปร่วมกันเนี่ยนะครับกระทำการทุจริตในครั้งนี้เนี่ย พวกเราเองในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็กำลังรวบรวมข้อมูล ซึ่งก็รวมถึงบริษัท Energy Pro ด้วยเนี่ยนะครับที่นำ สินค้ามาขายให้กับสำนักชุมชนพอเพียงเนี่ยว่าการตรวจสอบเนี่ยจะเห็นว่าของของแต่ละท่านแต่ละบริษัทนั้นเนี่ยมันมีคุณคุณภาพสมกับราคาแล้วก็มีราคาแพงเกินจริงเป็นการเอารัดเอารัดเอาเปรียบ ผู้ซื้อหรือว่า ใน เป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้ซื้อหรือว่าจะไปเข้าข่ายการฮั้วประมูลหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับทางพรรคเพื่อไทยก็จะต้องดำเนินการเช่นนั้นนะครับแล้วก็คงจะไม่ได้ท้อถอยในเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องนี้แต่
ด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์รองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ขอให้พรรคประชาธิปัตย์แสดงความจริงใจในการแก้ปัญหาการทุจริตโครงการชุมชนพอเพียงโดยการหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกโครงการดังกล่าวหากยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้
ขอให้แสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนพอเพียงนะครับนอกจากการที่มีการขับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์สี่คนออกจากการเป็นสมาชิกเท่านั้นการดำเนินคดีอาญาการดำเนินคดีต่างๆที่จะเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดในการทุจริตของภาษีประชาชนในขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับนอกจากนี้ครับเป็นสำนักงานเศรษฐกิจชุมชนพอเพียงซึ่งพี่น้องประชาชนทราบชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นแนวปรัชญาเศรษฐกิจชุมชนพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีการนำมาใช้จนเกิดการทุจริตเนี่ยนะครับเป็นเรื่องไม่บังควรอย่างยิ่งครับพรรคเพื่อไทยนะครับขอเรียกร้องดังต่อไปนี้นะครับให้รัฐบาลยกเลิกการใช้ชื่อชุมชนพอเพียงรวมทั้งยุติการโฆษณาโดยใช้งบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวนหลายล้านบาทในขณะนี้นะครับเนื่องจากเป็นภาษีของประชาชน และขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษนอกจากทางด้านการเมืองที่มีการขับสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ และถ้าหากไม่สามารถทำให้โครงการนี้โปร่งใสได้พรรคเพื่อไทยขอเรียกร้องให้ยกเลิกโครงการชุมชนพอเพียงทันทีนะครับ
อย่างไรก็ตามขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อตรวจสอบนายขันติปานคลิปผู้บริหารบริษัท Energy Pro เทคโนโลยีจำกัดผู้จัดจำหน่ายตู้น้ำดื่มพลังงานแสงอาทิตย์และอีกหลายบริษัทที่จำหน่ายสินค้าให้กับโครงการชุมชนพอเพียงว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการการทุจริตในโครงการหรือไม่